นี่อาจจะเป็นเกมที่จะมาโค่น The Sims ลง เหมือนที่ Sim City ถูก City Skyline ทำสำเร็จ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Paralives เกมแนวจำลองการใช้ชีวิตจากค่ายพัฒนาอินดี้ที่มีจุดเด่นคือให้ผู้เล่นสามารถปรับแต่งได้ทุกอย่างที่ใจนึก ไม่ว่าจะตัวอาคารบ้านเรือนที่ปรับแต่งได้อย่างอิสระ ไม่มีตารางช่องมากำหนด อยากจะเฉียงโค้งมุมไหนก็จัดไป เฟอร์นิเจอร์ก็มีตัวเลือกการปรับแต่งอย่างกับสั่งช่างทำเหมือนในชีวิตจริง เช่นโต๊ะทำงานตัวนี้ที่เลือกสลับฝั่งช่องเก็บของก็ยังได้ หรือจะให้มีความกว้างกว่านี้ก็ลากเลยตามความพอใจ หน้าต่างและม่านที่ก็เลือกมุม ความสูง และความกว้างได้ เตียงที่หากรู้สึกว่านอนแค่คนเดียวมันเหงา ก็ลากให้นอนได้ไปเลยสามคน หรือจะแต่งเป็นเตียงสองชั้นเลยก็แล้วแต่เรา หรือเอาตัวอย่างที่พีคๆเลยไหมจะเปลี่ยนสีเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ไม่มีกั๊ก อยากได้สีไหน เลือกในวงล้อสีเองไปเลย หรือเปลี่ยนหูจับเคาน์เตอร์ในครัวก็เปลี่ยนได้ ยังยังไม่หมด นี่รูปติดฝาผนังรูปข้างในเนี่ยก็เปลี่ยนได้ไม่ต้องลง mod ละเอียดขนาดนี้นี่มันเกมหรือโปรแกรมจำลองการออกแบบบ้านวะเนี่ย หรือจะการสร้างตัวละครที่ก็ปรับได้อย่างอิสระไม่ต่างกัน ทั้งทรงผม หนวดเครารอยสัก ขนหน้าอก ส่วนสูง เอ่อ และก็บริเวณที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเพศก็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 ปรับได้ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย มาสักขนาดนี้แล้วเนี่ย ปรับส่วนไหนของร่างกายให้มันใหญ่ผิดปกติก็ยังได้ แต่อันนี้เนี่ยผู้สร้างยังไม่ได้อัปเดตตัววิดีโอ มีแต่รูป ยังยังไม่หมด ทรงผมอีก จะเลือกสีไฮไลท์ทั้งหัว จุดละสีก็ทำไปเหอะ ไม่มีใครว่า อืม ว่าแต่ทรงผมนี่มันคุ้นจังเลย Paralives เป็นผลงานของทีมพัฒนาในชื่อ Alex Masse เอ่อให้ Google Translate อ่านแล้วกัน
Alex Masse.
ซึ่งแรกเริ่มเนี่ยมีผู้พัฒนาแค่ สอง คนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแกมีทีมงานเยอะขึ้นเรื่อยๆ จากการที่นำโปรเจกต์นี้เนี่ยไประดมทุนใน Patreon ก็สำหรับใครที่สนใจและอยากให้เกมนี้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างไวๆเนี่ยก็สามารถสนับสนุนเขาได้เลยนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description วิดีโอนี้ครับ